สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ขออวยพรผ่านไลฟ์สดนะครับพี่น้องเฮาสิได้มาเปิดเบิ่งมื้อนี้ได้ทำพิธีสวดมนต์ข้ามปีนะครับผมได้กลับมาบ้านได้มาขอขมากรรมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์องค์เทพเทวาองค์เทวดาทั้งหลายรวมถึงเราองค์บรมครูของเรานะครับในปีหนึ่งเราได้ทำถูกทำผิดหรือว่าเราได้ไปบนบานศาลกล่าวมื้อนี้ได้มาขอขมากรรมแล้วก็ขอให้ บุญที่นะครับผมนนท์ชัยนันท์ ได้เฮ็ดได้สวดมนต์ในมื้อนี้นะครับส่งให้กับพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องที่ฮักพี่น้องที่ติดตามนนท์ชัยนันท์นะครับเด้อมื้อนี้อยู่บ้านนะครับอยู่ห้องพระเพิ่งสวดแล้วเมื่อกี้แล้วก็จุดธูปเป็นปฐมฤกษ์นะครับผมเปิดชีวิตในพุทธศักราช 2564 นะครับมื้อนี้ขออวยพรทางไลฟ์สดนะครับพี่น้องที่เข้ามาสู่คู่ทุกคน พี่น้องอาจสิบ่ได้ตอบแชทเด้อนะครับอาจสิตอบบ่เบิดทุกผู้ทุกคนอาจสิบ่ได้ส่งแชทพี่น้องอย่าว่านนท์บ่ให้ความสำคัญครับพี่น้องครับปีใหม่นี่เป็นปีใหม่พุทธศักราชใหม่ครับสิ่งดีๆก็ต้องเกิดขึ้นกับชีวิตเฮาเพราะฉะนั้น นนท์ขออาราธนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับผมองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงองค์พระจักรพรรดิรวมถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับแล้วก็องค์เทพเทวาองค์ครูบาอาจารย์เราองค์บรมครูและเทวดาที่ปกปักรักษาพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านครับ มื้อนี้ลูกหลาน นนท์ชัยนันท์หรือว่าแฟนเพลงทุกคนอยากจะขอขมากรรมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หากสิ่งใดที่ลูกที่หลานได้ทำได้กระทำล่วงเกินต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ได้โปรดอโหสิกรรมให้กับลูกกับหลาน ไม่ว่าจะเป็นไปบนบานศาลกล่าวที่อื่นที่ใดโดยที่ลูกหลานได้ลืมขอให้ด้วยสัจจะวาจาที่ลูกหลานไม่ได้กระทำขอให้ปีนี้ เป็นปีที่ประสบแต่ผลสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะที่ทำการสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการพี่น้องครับใช้ชีวิตอย่างพอเพียงใช้ชีวิตอย่างมีสติใช้ชีวิตอย่างมีความเฉลียวฉลาด ปีใหม่มาแล้วครับพี่น้องครับสิ่งที่มันเก่าๆก็ให้มันคืนไปเอาโยนทิ้งไปซะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้มันดีๆขึ้นครับ เฮ็ดสิ่งที่มันเกิดผลประโยชน์ต่อกับชีวิตเฮาฮักเจ้าของหลายๆฮักครอบครัวหลายๆครับจั่งใดก็ขอบคุณที่พี่น้องแฟนเพลงเด้อขอบคุณจากใจอีหลีขอบคุณต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยบ่ได้ตอแหลครับขอบคุณอีหลีที่ฮักและเมตตาตั้งแต่นนท์ยังบ่มีหยังซุมื้อนี้ก็ยังต้องหาครับถ้าบ่หานนท์ก็บ่ได้มีจนถึงวันนี้ครับ ขอบคุณอีพ่ออีแม่ขอบคุณแม่สมปองขอบคุณแม่ฮักขอบคุณอีหลีครับผมที่ให้นนท์ย่างก้าวเข้ามา อายุ 30 ถือว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วครับ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ถึงว่านนท์บ่ได้โทรหา ถึงว่านนท์บ่ได้อวยพรผ่านเฟซ ถึงว่านนท์บ่ได้ทักแชทหา ก็ถือว่าไลฟ์สดนี้เป็นไลฟ์สดอวยพร สำหรับพี่สำหรับน้องแฟนเพลง ที่ฮักนนท์ ที่เมตตานนท์ ที่คอยค้ำชูอุปถัมภ์นนท์ครับ ขอให้สิ่งที่พี่น้องแฟนเพลงได้เมตตา ได้ฮักได้แพงนนท์นี่ล่ะ นำพาพี่น้องจะมีแต่ความสุขความเจริญครับ ไปไสมาไสก็ขอให้ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ เฮ็ดอันใดก็อย่าติด อย่าขัด อย่าข้อง อย่าคา ก็ขอให้มีคุณครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหนุนมาซอย ให้ค้ำให้คูณ ไปไสมาไสก็ได้ เฮ็ดงานก็ให้เจริญรุ่งเรือง เงินทองให้ไหลมาเทมา อย่าจนก็พอเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ถ้าอยากโทรหาก็อาจสิเป็นมื้ออื่นนะครับ ผมสิโทรหาหรือทักแชทหา ขอบคุณความฮักความเมตตาครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาครับ สาธุ สาธุ สาธุ